สวัสดีค่ะ สำนักข่าว AP รายงานว่า สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ทรงรำลึกถึงวันพระราชสมภพครบ 100 พระชันษาของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ พระสวามี ซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน ด้วยกุหลาบสายพันธุ์ใหม่ ชื่อพันธุ์ว่าดุคแห่งเอดินบะระ เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระสวามี ซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 ขณะพระชนมายุ 99 พรรษา ทั้งนี้สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ทรงทอดพระเนตรการนำกุหลาบพันธุ์ดุคแห่งเอดินบะระลงปลูกที่สวนในพระราชวังวินเซอร์ที่ประทับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักข่าว AP รายงานว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ทรงยิ้มระหว่างรับการถวายกุหลาบพันธุ์ดุคแห่งเอดินบะระจากนายคีธ วีดประธานสมาคมพืชสวนของราชวงศ์ที่พระราชวังวินเซอร์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน กุหลาบพันธุ์ดุคแห่งเอดินบะระมีสีชมพูเข้มแต้มด้วยริ้วสีขาวจะมีการนำออกจำหน่ายดอกละ 2.5 ปอนด์หรือราวๆ 110 บาท เพื่อนำเงินเข้ากองทุน The Duke of Edinburgh Award Living Legacy Fund ที่เจ้าชายฟิลิปทรงก่อตั้งเมื่อปี 2499 เพื่อสนับสนุนเยาวชนนับล้านคนจากทุกชนชั้นในสังคมที่เข้าร่วมโครงการ Duke of Edinburgh Award ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวมติชนออนไลน์และ AP ค่ะ